بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين หน้าที่สี่สิบประเด็นสุดท้ายหัวข้อสุดท้ายนะว่าอิซาอาลิมนา และเมื่อเราได้ทราบ ซาลิกาเรื่องดังกล่าวเรื่องดังกล่าวคือการอีมานกับศรัทธากับอัลลอฮ์เนี่ยมีอยู่สี่ประเด็นหนึ่งอันอีมานุบิวูจูดิฮีรายละเอียดกล่าวไปแล้วสองอันอีมานุบิรุบูบิยะติฮีซึ่งเรากำลังเรียนกันอยู่ข้อสุดท้ายสามอันอีมานุบิอูลูฮียะติฮีการอีมานในการศรัทธาในการสักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์และข้อที่สี่อันอีมานุบิอัสมาอิฮีวะซิฟาติฮีอีมานศรัทธากับพระนามและลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น หมวดที่สอง อันอีมานุบิรุบูบิยะติฮีและก็ประเด็นสุดท้ายนะการศรัทธาต่อการเรื่องของอัลลอฮ์ การบริหารจัดการของอัลลอฮ์การสร้างของอัลลอฮ์การให้ไม่ให้ของอัลลอฮ์เนี่ย ว่าอิซาอาลิมนาเมื่อเราทราบดังกล่าว เมื่อเรารู้ดังกล่าวว่าตะยักกอนนาและเรามั่นใจไม่ใช่รู้อย่างเดียวนะต้องตะยักกอนต้องยาเก่นต้องมั่นใจรู้และมั่นใจ อาลากุดรอติลละในเดชานุภาพของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ทรงมีเดชานุภาพอัลลอฮ์สร้างชั้นฟ้าเจ็ดชั้นแผ่นดินโดยที่ไม่ต้องมีเสาโดยที่ไม่ต้องมีผู้ช่วยว่าอิซามาติลละ แล้วก็มั่นใจในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ ว่ากุวะติลละในพลังในอำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกิบริยาอิลละและในความใหญ่หลวงของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทราบในเรื่องดังกล่าวที่เป็นเรื่องของ ลักษณะเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอิลมิลละความรู้ของอัลลอฮ์รู้อดีตปัจจุบันอนาคตจะเป็นอย่างไรด้วยเหตุนี้เองที่อัลลอฮ์กำหนด กอฎอกอดัรมาว่าอัลลอฮ์รู้ในอนาคตว่าสิ่งใดจะเกิดไม่เกิดอัลลอฮ์จึงกำหนดมา ว่าคอซานิละรู้ในคลังของอัลลอฮ์คลังของความดีคลังของริสกี คลังของความรู้อยู่ที่ไหนอ๋ออยู่ที่อัลลอฮ์ วะเราะห์มะติลละรู้และมั่นใจในเราะห์มะห์ของอัลลอฮ์ซึ่งทั้งหมดเลยนะเป็นหมวดที่อยู่ในเรื่องของอันอีมานบิรุบูบียะติฮีนะในการบริหารจัดการของอัลลอฮ์เนี่ย เราะห์มะห์ของอัลลอฮ์นั้นทรงกว้างไพศาล นะเหนือกว่า ความโกรธกริ้วของอัลลอฮ์ระหว่างความโกรธกับความเมตตาความเมตตานั้นมากกว่า วะวะฮดานิยะติลละห์รู้ในการเป็นเอกะเป็นหนึ่งของอัลลอฮ์ ถ้ารู้ดังกล่าวและมั่นใจเรื่องดังกล่าวอักบะลาติลกุลูบอันนี้เป็นญะวาบอิซานะ หัวจิตหัวใจนั้นก็จะมุ่ง อิลัยมุ่งสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็ต้องพึ่งพาอาศัยอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์ทรงทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นะอัลลอฮ์เรามั่นใจเรารู้ว่าคลังความรู้อยู่ที่อัลลอฮ์เราจะดูหนังสือสอบหน้าที่เราคือดูหนังสือเสร็จแล้วขอกับอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ให้เตาฟีกให้ฮิดายะห์แสงสว่างกับเราเราอ่านหนังสือดูหนังสือตั้งเจตนาให้ดีดูหนังสือนั่นไม่ใช่ดูหนังสือเพื่อสอบการสอบเป็นเพียงแค่วะซีละห์เป็นเครื่องมือแต่กอยะห์ที่เราดูหนังสือนั้นเพื่อให้ได้เป็นเพื่อให้การสอบครั้งนี้ทำให้เรานั้นได้ตะกรุบกับอัลลอฮ์ นั้น มั่นใจในเรื่องดังกล่าว อักบะละติลกุลูบอิลัยหัวจิตหัวใจเขาจะมุ่งสู่พระองค์วันชรหะตุสุดุรอันนี้ผลที่เกิดขึ้นนะถ้าเราอีหม่านศรัทธากับรุบูบียะห์อย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เรามีความมีความยะเก่นใจเราก็มุ่งสู่อัลลอฮ์เราก็จะคลายความวิตกกังวลอินชรหะตุสุดุรหัวใจก็จะมีความโล่งมีความเบิกบานลิอิบาดะติลลาห์ในการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ใจเราจะมีความโล่งอินชรหะชรหุนแปลว่าโล่งแปลว่าแปลว่าเบิกบานพูดง่ายๆคือมีความสุข ลิอิบาดะติในการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ในการเรียนหนังสือแล้วก็เรียนหนังสือมีความสุขละหมาดแล้วก็ละหมาดมีความสุข นั่นคือ หัวจิตนั่นคือ สิ่งที่ยังปลดล็อกให้หัวใจเราในเรื่องนี้คืออีมานศรัทธามั่นกับ กับรุบูบียะติฮีเนี่ย สามวันกอดะติลยะวาริฮ์ อวัยวะภายนอกนั้นก็คล้อยตามหรือปฏิบัติตาม ลิตออะติฮีในการตออะห์กับอัลลอฮ์หน้าผากเราก็จะสุญูดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลิ้นเราปากเราก็จะซิกรุลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์เราต้องการอัลลอฮ์ต้องอาศัยอัลลอฮ์ ริสกีอยู่ที่อัลลอฮ์ความรู้อยู่ที่อัลลอฮ์นั้นขอกับอัลลอฮ์นั้นขออัลลอฮ์โดยการที่เรานั้นยกระดับตัวเราเองโดยทำอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ทั้งอิบาดะห์ภายนอกอิบาดะห์ภายใน วะลาฮะวะลาฮายาติลอัลซินู อัลซินยามะตักเซดไม่ใช่คำว่าลิซานนะ แล้วก็ลิ้นนั้นก็จะเปียกชุ่มไปด้วยบิซิกริฮีในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ตะซีมันเพื่อเป็นการ ให้เกียรติอัลลอฮ์ ว่าตักบีรอนเพื่อเป็นการตักบีร แสดงออกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ว่าตัสบีฮัน เพื่อเป็นการตัสบีฮ์สดุดีเซ่ซองอัลลอฮ์ ว่าตะฮมีดันเพื่อเป็นการสรรเสริญอัลลอฮ์ เอรอเป็นมัฟอูลุนลีอัจลีนะ ทั้งหมดเลยเนี่ย อันนี้สำคัญมากเลยนะ นั้นพอเรายะเกณฑ์เรามั่นใจในรุบูบียะติฮีในการในการบริหารจัดการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์เนี่ยมันทำให้ใจเรานั้นมุ่งสู่อัลลอฮ์และมุ่งสู่สู่อัลลอฮ์โฟกัสที่เรื่องของอัลลอฮ์โจทย์ชีวิตเราเนี่ยตอบโจทย์อัลลอฮ์และเรียนหนังสือเพื่ออัลลอฮ์ละหมาดเพื่ออัลลอฮ์ทำขณะเดียวกันมันก็สร้างความสุขให้กับเรา นั้นถ้าวันนี้ใจเรายังไม่ยอมสยบกับพระองค์วันนี้อวัยวะเรานั้นยังไม่ยอม ยังไม่ยอมนอบน้อมกับอัลลอฮ์เนี่ยแสดงว่าปัญหาอยู่เรื่องนี้แหละเตาฮีดรุบูบียะห์เนี่ยเรายังไม่มีความเข้มข้นพอ ประโยคต่อมาฟาลาตัสอันฟาเนี่ยเขาเรียก <coughs> เขาเรียกฟาตับซีนมาขยายความมันเป็นอย่างไรล่ะฟาลาตัสอันอิลลาอียะฮูดังนั้นเขาท่านก็จะไม่วิงวอนขอผู้ใดนอกจากขออัลลอฮ์เพราะอยู่อัลลอฮ์เนี่ยคลังของอัลลอฮ์เนี่ยริสกีอยู่ที่อัลลอฮ์ คลังของความรู้อยู่ที่อัลลอฮ์คลังความสุขที่อัลลอฮ์นั้นขอขอที่ไหนขอกับอัลลอฮ์ วะลาตัสตะอีนุอิลลาบิและท่านก็จะไม่ไม่ขอความช่วยเหลือใดๆกับผู้ใดอิลลาบินอกจากขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์ วะนะวะลาตะตะวักกะลุอิลลาอะลัยฮิและท่านก็จะไม่ตะวักกัลไม่มอบหมายความสำเร็จกับผู้หนึ่งผู้ใดเลยนอกจากกับอัลลอฮ์ ดูหนังสือเสร็จเรียบร้อยขอกับอัลลอฮ์แล้วก็ตะวักกัลมอบกับอัลลอฮ์จะโล่งจะสบายใจแล้ว มันมีปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นคือใกล้ๆพรุ่งนี้จะสอบและเราก็ดูหนังสือจนเครียดดึกดื่นแล้วก็นอนไม่หลับตอนเช้ามาตาโหล ตาเป็นหมีแพนด้าเลย เพราะว่าเครียดแล้วก็นอนไม่หลับแล้วมาทำข้อสอบปรากฏว่าที่ดูมาทั้งหมดเลยลืมกันทั้งหมดเลย เพราะอะไรเครียดแล้วก็นอนไม่หลับ เพราะว่าเราขาดการตะวักกุลตะวักกันใช่ไหม นั้นพอเราดูหนังสือตั้งเจตนาให้ดีอิคลาสกับอัลลอฮ์ให้ดีแล้วเนี่ยดูหนังสือให้การดูหนังสือในครั้งนี้นั้นเป็นเพื่อจะได้รู้รู้และเอาไปใช้ใช้แล้วนั้นเป็นสื่อในการ ในการตะกรุบแสวงหาความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์สอบเป็นเพียงเครื่องมือเองให้เราได้ขันน็อตตัวเราจะได้ดูหนังสือไม่ใช่ดูหนังสือเพื่อสอบพอดูหนังสือสอบปรากฏว่าพอสอบเสร็จแล้วก็ลืมแล้วก็ไม่ได้ นำองค์ความรู้มาต่อยอดกับชีวิตเราเพราะเจตนาเราดูหนังสือสอบมันสอบจบแล้วมันก็จบกันใช่ไหมนั้นตั้งเจตนาให้ดีอิคลาสกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสร็จแล้วขออัลลอฮ์ขออัลลอฮ์เปิดใจเราเปิดจิตเปิดใจเรา พอจบแล้วเราก็ ตะวักกัลกับอัลลอฮ์มอบแล้วสบายแล้วนอนสบาย อ่ะนั่นคือผลที่เกิดขึ้นนะ วะลาตะคาฟุอิลลามินฮูและท่านก็จะไม่เกรงกลัวผู้ใดนอกจากมินฮูนอกจากอัลลอฮ์วะลาตะบุดูและท่านก็จะไม่สักการะไม่อิบาดะห์ผู้ใดอิลลาอียะฮ์นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเป็นผลกันนะพอ รุบูบียะห์ อีมานรุบูบียะห์ของเราเข้มแข็งแล้วเนี่ย มันก็จะส่งผลกับอูลูฮียะห์ซึ่งเราจะเรียนต่อมานะทำให้เราเนี่ยมีความมุ่งมั่นกับอัลลอฮ์โฟกัสกับเรื่องของอัลลอฮ์ อายะห์กุรอานซาลุกุมุลลอฮ์ ซาลุกุมุลลอฮ์ดังกล่าวนั้นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์นั้นร็อบบุกุม เป็นพระผู้อภิบาลของพวกเจ้าร็อบบุกุม ร็อบเนี่ยคือรุบูบียะห์มาจากตัวนี้แหละร็อบบุกุมเป็นพระผู้อภิบาลของเจ้า ลาอิลาฮะอิลลาฮูไม่มีผู้ใดไม่มีผู้ที่ได้รับการสักการะอื่นใดที่เที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ คอลิกุกุลลิชัยอัลลอฮ์ผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างฟะบูดูฮูดังนั้นท่านจงอิบาดะห์สักการะกับอัลลอฮ์ วะฮุวะอะลากุลลิชัยอินวะกีนอัลลอฮ์นั้นเหนือทุกสิ่งทุกอย่างนั้นวะกีนเป็นผู้ที่ได้รับการมอบหมายอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ได้รับการมอบหมายกับทุกสิ่งทุกอย่าง อ่ะนั้นจบเรื่องนี้นะสำคัญกับรุบูบียะห์นะ ซาลิซันประเด็นที่สามสามคือโหมดในการการอีมานศรัทธากับอัลลอฮ์เนี่ยรุกนอีมานข้อที่หนึ่งอันอีมานุบิลละหรืออันตุมุอันตุมินาบิลละเนี่ยมันครอบคลุมสี่ประเด็นจำไว้นะกลับไปดูแล้วจะออกข้อสอบด้วยนะหนึ่งอันอีมานุบิวูจูดีบิวูจูดีฮีสองอันอีมานุบิรุบูบิยะติฮีแล้วก็สามอันอีมานุบิอูลูฮียะติฮีการอีมานกับอูลูฮียะห์ในการสักการะกับพระองค์อูลูฮียะห์แปลว่าการสักการะการอิบาดะห์กับพระองค์ ซุบฮานะ มหาบริสุทธิ์จงมีแด่อัลลอฮ์เป็นเรื่องเราละ เราต้องให้กับอัลลอฮ์คือเรื่องนี้เลย ฮักกุลลอฮ์อะลัลอิบาด หน้าที่ของบ่าวที่จะต้องให้กับอัลลอฮ์คือเรื่องนี้เลยอิบาดะห์อูลูฮียะห์เนี่ย มันเป็นแบบไหนฟะนะอะละมุวะนะตะยักกอนุเราซะเรารู้แล้วก็มั่นใจอันนัลลอฮ์วะฮดะฮ์อัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นฮุวัลอิละห์คือพระอิละห์คือคำว่าอิละห์เนี่ย แปลว่ามะลุแปลว่าผู้ที่ได้รับการสักการะผู้ที่ได้รับการอิบาดะห์ง่ายๆอิละห์นี่คือมะบูด ผู้ที่ได้รับการสักการะ อัลฮักกุที่เที่ยงแท้ลาชะรีกะละไม่มีผู้ไม่มีหุ้นส่วนใดๆไม่มีชิริกใดๆ วะอันนะฮูวะฮดะฮ์อัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นอัลมุสตะฮิกุลิลอิบาดะห์เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการอิบาดะห์นั่นคือความหมายของเตาฮีดอูลูฮียะห์จำไหมนะ กูอาจจะถามว่ามาฮิยะ เตาฮีดอูลูฮียะห์มันเป็นแบบไหนแบบนี้เลยฮุวะ เนี่ยอัลอิละฮ์อัลฮักกุแบบนี้ ฟาฮุวะอัลลอฮ์นั้นร็อบบุลอาลามีนเป็นผู้อภิบาลสากลโลกอันนี้เกี่ยวข้องกับรูบูบียะห์วะอิลาฮุลอาลามีนอันนี้แหละคืออูลูฮียะห์และเป็นอิละฮ์ไอมะลุเป็น มะบูดเป็นผู้ที่ได้รับการสักการะของสากลโลก วะนะบุดูฮูบิมาชะเราะเราสักการะพระองค์ด้วยกับสิ่งที่พระองค์ทรงลงบทบัญญัติมา กุรอานว่ายังไงสุนนะห์ว่าอย่างไรนบีทำเป็นแบบไหนแบบต้องมีกรอบแบบนั้นนะบิมาชะเราะไม่ใช่คิดเองเออเองและทำอิบาดะห์เองไม่ใช่ มะอะกะมาลิซุลลี พร้อมกับแสดงออกมะอะเนี่ยพร้อมกับแสดงออกกามาลุซุลลีความตกต่ำอย่าง อย่างสมบูรณ์แบบ ซุลความตกต่ำหมายความว่าอัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่เรานั้นต้องอาศัยอัลลอฮ์ วะกะมาลิลฮุบพร้อมกับแสดงออกถึงความรักอันสมบูรณ์แบบ วะกะมาลิตตะซีมแสดงออกถึงความความยิ่งใหญ่การให้เกียรติอัลลอฮ์อย่างสมบูรณ์แบบขณะที่เราละหมาดใส่เรื่องนี้มาเลยนะกะมาลุซุล ใส่อัลลอฮ์เนี่ย อิฟติกอรุอิลลอฮ์เราต้องอาศัยอัลลอฮ์เรานั้นไม่มีค่า เราอาจจะ ท่องจำมาทั้งหมด มุกอรอดนี้แล้วก็ตาม แต่สำหรับความรู้สึกเรานั้นต้องอาศัยอัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้เราสอบผ่านเราสอบไม่ผ่านหรอก ถ้าอัลลอฮ์ไม่ไม่ช่วยเราเราไม่ผ่านนั่นคือความหมายลึกๆเราต้องมีสิ่งนี้นะเราอาจจะเก่งเราอาจจะรวยมีอำนาจมีบารมีใดๆก็ตามแต่ความรู้สึกภายในของเรานั้นเท่ากับศูนย์เนี่ยเท่ากับศูนย์ต้องอาศัยอัลลอฮ์นั่นคือความว่ากามาลุซุล แสดงออกถึงความตกต่ำอันอันสมบูรณ์แบบก็คือต้องอาศัยอัลลอฮ์มีเรามีค่าเท่ากับศูนย์ พร้อมกับรักอัลลอฮ์ พร้อมกับ แสดงออกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ ประเด็นต่อมาวะนะอะละมุวะนะตะยักอนเรารู้แล้วก็เรามั่นใจอันนัลลอฮะว่าอัลลอฮ์นั้นกะมาอันนะฮุวาฮิดุลฟีรุบูบิยะติดังเช่นอัลลอฮ์เป็นหนึ่งในรุบูบิยะห์ผู้ทับศัพท์เลยนะเป็นหนึ่งในการบริหารจัดการลาชะรีกะละไม่มีหุ้นส่วนใดๆทั้งสิ้นฟะกะซาลิกะทำนองเดียวกันฮุวาวาฮิดุนอัลลอฮ์เป็นหนึ่งฟีอูลูฮิยะติฮีอันนี้เขียนเส้นใต้เลยอัลลอฮ์ก็เป็นหนึ่งในการสักการะในการอิบาดะห์ ลาชะรีกะละไม่มีไม่มีชริกใดๆสำหรับพระองค์มันเป็นแบบใดล่ะฟานะบูดูฮูวะฮดะดังนั้นเราจึงสักการะอัลลอฮ์ เราจึงขอดุอากับอัลลอฮ์องเดียวเราจึงพึ่งพิงอัลลอฮ์องเดียวเราจึง เราจึงตะวักกัลกับอัลลอฮ์องเดียวเราจึง มอบหมายกับอัลลอฮ์องเดียว นั่นแหละในความหมายคำว่าอิบาดะห์ลาชะรีกะละไม่มีชิริกใดๆกับพระองค์ วะนัจตานิบุและเราก็ออกห่างหรือละทิ้งอิบาดะห์การสักการะมาซิวะสิ่งที่นอกจากอัลลอฮ์นั่นคือความหมายของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นแหละ อายะห์กุรอานกล่าวไว้ว่าอิลาฮุกุมพระผู้อภิบาลของเจ้าว่าอิลาฮุกุม พระเจ้าของเจ้านั้นอิลาฮุนวาฮิดุน เป็นพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว ลาอิลาฮะอิลลาฮูไม่มีผู้ที่ได้รับการสักการะอื่นใดนอกจากพระองค์อัลเราะห์มานุรเราะฮีมอัลลอฮ์ทรงเราะห์มานทรงมีสิฟะห์เมตตาและทรงกรุณายิ่ง ประเด็นต่อมาว่ากุลุมะบูเดนทุกสิ่งที่ได้รับการสักการะมินดูนิลละที่นอกจากอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นกุโบรนบีไม่ว่าจะเป็น เครื่องรางความศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตาม ฟะอูลูฮียะตุฮูการสักการะสิ่งนั้นบาติละเสียหายใช้ไม่ได้ ไปสักการะต่อกุโบรนบีไปขอกับกุโบรนบีอิบาดะห์ใช้ไม่ได้ไปขอต่อฮะญะรัลอัสวัด อิบาดะห์กับฮะญะรัลอัสวัดใช้ไม่ได้แต่ให้ขอกับใครขอกับพระเจ้าของฮะญะรัลอัสวัด คือขอกับอัลลอฮ์นั่นคือสิ่งที่ถูกในขณะที่เราตะวาฟบัยตุลลอฮ์ในขณะที่เราวุจุบหินดำในขณะที่เราขอดุอาที่ที่ฮารอม ขอกับอัลลอฮ์ไม่ใช่ขอกับฮารอมไม่ได้ขอกับกะบะห์นั่นคือความหมายที่แท้จริงนะขอกับพระเจ้าของกะบะห์ นั่นคือเรียกสติมา นั้นในเมื่อสิ่งที่มันยิ่งใหญ่แบบนี้แล้วเรายังไปสักการะไปอิบาดะห์กับสิ่งนั้นไม่ได้เลยสิ่งอื่นที่นอกจากสิ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามที่เป็นความศักดิ์สิทธิ์ความขลังการที่ไปเคารพบูชานั้นฟะอิบาดะตุฮูการสักการะต่อสิ่งนั้นบาติละเสียหายใช้ไม่ได้พังทลายทั้งหมดเลยเป็นชิริกกับอัลลอฮ์ อันนี้ข้อที่สองนะไปดูรายละเอียดมาสำคัญมากเลยนะอีมานบิอุลูฮิยะติฮิแล้วก็ข้อที่สี่อันอีมานุบิอัสมาอิฮิวะซิฟาติฮิ การศรัทธาต่อพระนามของอัลลอฮ์และลักษณะของอัลลอฮ์ กูเข้ามาข้อนี้เลยนะข้อนี้จุด คีย์สำคัญอยู่ข้อนี้เลย ถึงประเด็นวะนัสบุตุลิลละห์เนี่ย วะนัสบุตุลิลละห์ละเรายืนยันให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะห์สิ่งใดล่ะมัฟอูลุนบิมาอัซบะตะฮูลินัฟซิฮิลักษณะสิ่งหรือลักษณะที่อัลลอฮ์ทรงยืนยันให้กับพระองค์ในอัลกุรอาน ลักษณะซิฟะห์ใดก็ตามที่อยู่ในอัลกุรอานอัลลอฮ์ยืนยันแบบไหนเรายืนยันแบบนั้น วะมาอัซบะตะฮูละฮูรอซูลุฮูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ทรงยืนยันลักษณะของอัลลอฮ์และพระนามของอัลลอฮ์ในหะดีษ สิ่งนั้นคืออะไรมินันอัสมาจากพระนามวะซิฟาตแล้วก็ลักษณะต่างๆยืนยันว่ามี วะนุมินุบิฮาและเราก็ศรัทธาต่อสิ่งนั้น วะบิมาดัลลัตอะลัยฮิมินันมะอานีและเราก็ศรัทธาต่อสิ่งที่ อายะห์นั้นบ่งชี้กับความหมาย ดัลลัต ไอลักษณะหรือซิฟะห์ ที่บ่งชี้มินันมะอานีวัลอาซาตความหมายแล้วก็ร่องรอยต่างๆมันเป็นแบบไหนล่ะ ฟานุมินุ ก็คือเราศรัทธาบิอันนัลลอฮะรอฮีม ศรัทธาว่าอัลลอฮ์นั้นทรงมี ทรงมีพระนามว่ารอฮีมยกตัวอย่างนะรอฮีมเนี่ยพระองค์ผู้ทรงเมตตา วะมะนาฮูความหมายของคำว่ารอฮีมนั้นอันนะฮู ซูเราะห์มะตินว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่มีความเมตตา อันนี้เรายืนยันศรัทธาแบบนี้ ต่อมาสองวะมินอาซาริฮาซัลอิสมี ผลที่เกิดขึ้นจากชื่อนี้ว่าอัลลอฮ์ทรงมีซิฟะห์รอห์มานผลมันเป็นอย่างไรล่ะ อันนะฮูยัรฮัมมัยยะชาอัลลอฮ์ก็จะทรงเมตตาผู้ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ นั่นมันมันจะเป็นช็อตช็อตช็อตรองลงมาเลยนะ step รองกันมาเลยอัลลอฮ์ รอฮีมก็คือซูเราะห์มะห์ เมื่ออัลลอฮ์ทรงมีเมตตาแล้วคืออะไรอัลลอฮ์ผลก็คืออัลลอฮ์จะทรงเมตตาบ่าวของพระองค์เนี่ย นั่นคือความหมายเราจะต้อง พออัลลอฮ์พอเรามั่นใจว่าอัลลอฮ์ทรงเมตตาเราเราก็ขอความเมตตาจากอัลลอฮ์นั่น มันก็จะเป็นเป็นพลังที่เกิดขึ้นมาซึ่งมันเป็นจิ๊กซอว์ที่จะต้องเชื่อมเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน วะฮากะซัลกอลุเช่นเดียวกันคำพูดฟีบากียะติลอัสมาในพระนามอื่นๆที่หลงเหลืออยู่ก็ทำนองเดียวกันเลย ลักษณะอัลอาลิม อัลลอฮ์ทรงผู้รู้อัลอาลิมผู้ทรงรอบรู้ ไอซูอิลมินเป็นผู้ที่มีความรู้ ความหมายก็คืออ๋อผลของความนี้คืออะไรอัลลอฮ์ทรงรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้ที่เรากระทำที่เราซ่อนเร้น สุดท้ายคืออะไรอ๋อสุดท้ายคือเราต้องต้อง ต้องมีความมั่นใจว่าในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนั้นเราทรงรู้เราก็ กลัวในสิ่งที่ผิดหลักการศาสนาเราก็จะมีความมีพลังมีความมั่นใจในสิ่งที่เป็นความดีอ๋อคนไม่รู้แต่อัลลอฮ์รู้ เราก็กล้าที่จะทำความดีเพราะอัลลอฮ์ จะทรงให้การตอบแทนเรานั่นคือผลที่เกิดขึ้นนะ ขึ้นใหม่ วะนัสบุตุและเราก็ยืนยันซาลิกาดังกล่าว อาลามายะลีกุบิจลาลิขีดเส้นใต้ตัวนี้เลยนะ กับสิ่งที่เหมาะกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มินกอยริตะฮรีเฟนโดยที่ไม่มีการ ตีความหรือเปลี่ยนแปลง วะลาตะตีเลนและโดยที่ไม่มีการขจัดกำจัดทิ้งตะตีนแปลว่ากำจัดหรือขจัด วะลาตักยีฟและโดยที่ไม่ต้องไปไม่มี ลักษณะ ตักยีฟมันเป็นอย่างไรหรือลักษณะอย่างไร วะลาตัมซีลและไม่มีการเปรียบ อาลาฮัดดีบนขอบข่ายกาวลิฮีตะอาลาโองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กล่าวว่าไลซะกะมิสลิฮิชัย ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนี้ที่ไปเหมือนเสมอเหมือนอัลลอฮ์ ไปเหมือนไปคล้ายอัลลอฮ์ นั้นไม่ว่าจะเป็นลักษณะที่กล่าวในอัลกุรอานซิฟะห์ลักษณะของอัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานกล่าวหะดีษก็ตามที่เป็นลักษณะของอัลลอฮ์ จะไม่เหมือนกับมัคลุก วะฮุวะสซะมีอุลบะซีรอัลลอฮ์ทรงได้ยินทรงรับรู้ยิ่ง อันนี้ ความหมายแบบนี้นั้นมันมีประเด็นที่ ปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นปัญหาในเรื่องของอัสมาซิฟะห์ของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตรัสในอายะกุรอานพอเราทราบในเรื่องนี้ว่าเรายืนยันนัสบุตุแปลว่าเรายืนยัน อายะกุรอานลักษณะที่ลักษณะของอัลลอฮ์ที่ในกุรอานอัลลอฮ์บอกเอาไว้หรือนบีบอกเอาไว้นะเรายืนยันว่าเป็นลักษณะของอัลลอฮ์บีดูนี่ตะฮรีเฟนโดยที่ไม่มีการตีความวาลาตักยีเฟนโดยที่ไม่มีการไปปรับว่ามันเป็นแบบไหน และโดยที่ไม่ต้องไปเปรียบว่ามันเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้และสำคัญที่กูบอกให้ขีดเส้นใต้คำว่าอะไรยาลีกูบีจาลาเนี่ยนี่เหมาะ อันนี้มันต้องมีไปกับกำกับทุกเรื่องเลย เหมาะกับอัลลอฮ์เนี่ยมันไม่เหมือนกับมนุษย์เข้าใจไหมนั้นประเด็นคือที่ประเด็นที่เป็นฟิตนะห์ในปัจจุบันเนี่ยจริงๆมันประเด็นที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ในยุคของซะลัฟนั่นแหละ แล้วเสร็จแล้วเราก็มาขยายฟิตนะห์ความระส่ำระสายความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นความทะเลาะการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายการ การเหยียดหยามอะไรกันไปโซเชียลมีเดียในอายะกุรอานที่ในอายะกุรอานกล่าวว่าอัลเราะห์มาน อัลเราะห์มานเนี่ยเป็นลักษณะเป็นซิฟะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นลักษณะซิฟะห์ของอัลลอฮ์เป็นพระนามของอัลลอฮ์อัลเราะห์มานลักษณะเป็นพระนามของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ทรงเป็นพระนามว่าอัลเราะห์มาน อะลัลอารชิ อิสตาวาเนี่ย อัลเราะห์มานอัลลอฮ์ทรงมีซิฟะห์เราะห์มานนั้นอะลัลอารชี อิสตาวา ประทับบนอารัชอิสตาวาเนี่ยตามศัพท์แปลว่าประทับเลย อิสตาวาศัพท์ลูกอตันเนี่ยแปลว่าประทับ อัลลอฮ์ตรัสในกุรอานว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะทรงประทับบนอารัช พอเราเรียนอัสมาซิฟะห์แล้วก็ใช้หลักการไปไป ไปทำความเข้าใจกับซิฟะห์กับอายะห์กุรอานอายะห์นี้ตามแนวทางของซะลัฟเนี่ย ซะลัฟคือบรรดาซอฮาบะห์ตาบิอีตตาบิอีนคนในยุคสามร้อยปีแรกเนี่ยที่เขาเข้าใจเนี่ยเข้าใจง่ายมากเลยหนึ่ง อัลอิสบาต ตามศัพท์อิสตาวาประทับก็คือประทับ แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ฟันไม่ใช่ หมายความว่าไม่ใช่ว่า กำปั้นทุบดินประทับก็ประทับไม่ใช่นะมันมีคำอธิบายที่มันขาดไม่ได้อะถ้าประทับก็คือประทับเดี๋ยวมันจะมีเรื่องวุ่นเข้ามาแล้วประทับอ๋อมันประทับก็เหมือนคนนั่งอะดิ ประทับก็เหมือนราชานั่งบนบัลลังก์สิมันไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น บรรดาสลัฟเข้าใจโดยอัตโนมัติเลยอิสตาวาเนี่ยประทับคือประทับก็คือประทับแต่ว่าสองที่เราเรียนไป ยาลีกุ อันนี้สำคัญนะ บิจาลาลี มันต้องมีสิ่งนี้เหมาะกับอัลลอฮ์เนี่ยเข้าใจไหม เหมาะกับอัลลอฮ์ลักษณะของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ทรงมีซิฟะห์ลักษณะที่ต่างกับเราประทับแน่นอนแต่เหมาะกับอัลลอฮ์ แล้วก็สาม ขาดไม่ได้เลยนะไลซะ กามิสลีฮี ชัยโอนอันนี้ต้องมีเลยนะประทับไป ต้องไปประกบอันนี้นะถ้าไม่มีอันนี้ไม่ได้ไปเป็นอื่นนะ ไม่เหมือนเนี่ยไม่เหมือนกับสิ่งใดทั้งสิ้นสิ่งที่เราจินตนาการนะนั่งประทับแบบนั้นที่มนุษย์นั่งตามตรรกะที่ที่มัคโลกไปประทับไปนั่งแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นไม่ใช่ทั้งหมดเลยสำหรับอัลลอฮ์เนี่ยไม่ไม่ไม่เป็นแบบนั้น นะ อ้าวแล้วมันเป็นอย่างไรล่ะสี่ข้อที่สี่สี่มันมีด้วย ตัฟวีด อันนี้ใบ้เลยนะอันนี้ไม่ได้อยู่ในหนังสือนะแต่อันนี้ออกข้อสอบนะ ซิฟาความเข้าใจในเรื่องนี้นะกับพระนามเนี่ย กับลักษณะซิฟาตของอัลลอฮ์เนี่ย ต้องมีสี่ข้อนี้กำกับเลยนะ สี่ตัฟวีดุลอัมริอัลลอฮ์มอบเรื่องนี้ให้กับอัลลอฮ์ มอบมอบเรื่องนี้ จะเป็นแบบไหนให้กับอัลลอฮ์ เราไม่รู้จินตนาการเราไม่รู้ไม่อาจที่จะอย่างในเรื่องของอัลลอฮ์ได้อัลลอฮ์ประทับก็คือประทับประทับแบบไหนมอบให้กับอัลลอฮ์เหมาะกับอัลลอฮ์ไม่เหมือนมนุษย์ ใครที่ไปอธิบายบอกว่าเหมือนพระราชานั่งต้องมีที่มีสถิตมีอะไรไม่ใช่ทั้งหมดเลยอันนั้นไม่ใช่อันนั้นมันเยอะและมันสร้างความสับสน บรรดาซอลัฟบรรดาซอฮาบะห์ตาบิอีนตาบิอีนอิหม่ามทั้งสี่เข้าใจแบบนี้เลย เข้าใจโดยอัตโนมัติเลยในยุคนั้นก็คือ อัลเราะห์มานอะลัลอารชิสตะวาอัลลอฮ์ประทับบนอารัชประทับก็คือประทับอิสบาตประทับ อิสบาตยืนยันว่าประทับเพราะอายะอายะกุรอานกล่าวแบบนี้มันเป็นอื่นไม่ได้ สองยาลีกูบิจาลาลีต้องมีนะถ้าไม่มีแล้วอธิบายอันนี้ไม่ได้นะเป็นเป็นอื่นเลยนะ ข้อสองข้อสามข้อสี่นะสามข้อเราต้องมีนะถ้าไม่มีแล้ว มันเป็นการกำปั้นทุบดินแล้วไม่เข้าใจคนอื่นไม่เข้าใจแล้วจะตีความไปอย่างอื่นหมดเลย ยาลีกูบิจาลาลีเหมาะกับอัลลอฮ์ สองไลซะกะมิสลีใช้ไม่เหมือนสิ่งใดทั้งสิ้นที่จินตนาการไปอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ใช่ไม่มีทั้งหมดเลยอัลลอฮ์ไม่มีไม่เป็นแบบนั้นเพราะอะไรล่ะไลซะกะมิสลีใช้ไม่เหมือนสิ่งใดทั้งสิ้นแล้วมันเป็นยังไงล่ะ ตัฟวีดุลอัมรอิลัลลอฮ์มอบเรื่องนี้กับอัลลอฮ์ไม่ใช่เรื่องเราเรื่องของอัลลอฮ์เราจินตนาการสติปัญญาเราความเข้าใจเรายังไม่ถึงเรื่องของอัลลอฮ์อย่าไปยัดเยียดเรื่องของอัลลอฮ์ลักษณะซิฟะห์ของอัลลอฮ์ก็เรื่องของอัลลอฮ์มันจะจบแล้วมันก็จะง่ายมันจะไม่มีฟิตนะ อ่ะนั้นเรื่องที่มีความสำคัญนะเพราะว่าเป็นกระแสในปัจจุบันนี้นะความเข้าใจในเรื่องนี้ อ่ะบอกไปแล้วสิบข้ออ่ะปิดได้